ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูสดใสหวังอารีนะคะ ในรายวิชาลีลาศเพื่อพัฒนาสุขภาพและบุคลิกภาพของนักศึกษาชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะคะ วันนี้ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาแนะนำลีลาศในจังหวะตะลุงนะคะ จังหวะตะลุงเป็นจังหวะแบบไทยๆนะคะ จัดอยู่ในประเภทลีลาศประเภทแบบเบ็ดเตล็ดนะคะ สำหรับวันนี้จังหวะตะลุงนะคะ เราจะมีการนับอยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือการนับจังหวะนะคะ ในจังหวะตะลุงคือแบบที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเวลานับนะคะ ก็คือนับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะสำหรับวันนี้คุณครูจะให้การนับนะคะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือการนับนะคะ ในจังหวะตะลุงนะคะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำนะคะ รูปแบบการเต้นนะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือการเต้นในจังหวะตะลุง ก็คือเบสิกของการเต้นจังหวะตะลุงนะคะ เราจะเริ่มที่เท้าซ้ายสำหรับผู้ชายนะคะ แล้วก็ การถอยเท้าขวาสำหรับผู้หญิงนะคะ อันนี้คุณครูจะ ไปที่รูปแบบการเต้นของผู้ชายก่อนนะคะ จังหวะที่หนึ่งนะคะ จังหวะที่หนึ่งก็คือการย่ำเท้าซ้ายไปข้างหน้านับหนึ่งนะคะ จังหวะที่สองเราจะถอยไปข้างหลังนะคะ ไปที่เท้าขวาจังหวะที่สอง จังหวะที่สามสี่ห้านะคะ เราจะสเต็ปเท้าไปข้างหน้าก็คือเก้าชิดเก้านะคะ จังหวะที่หนึ่งขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือการนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ต่อไปเราจะสเต็ปถอยหลังนะคะ เราจะถอยเท้าขวา ถอยขวาหนึ่ง ขาซ้ายสอง แล้วก็สเต็ปถอยหลัง สาม สี่ ห้า นะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือ ในการนับ เบสิกในการเต้นจังหวะตะลุงนะคะ เราจะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ จังหวะที่หนึ่งอีกรอบนึงนะคะ จังหวะที่หนึ่งเราเริ่มที่เท้าซ้ายหนึ่ง นะ จังหวะที่สองถอยขวาสองจังหวะที่สาม สี่ ห้า สเต็ปเท้าไปข้างหน้า สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็นับถอยนะคะ ถอยหนึ่งขึ้นสอง สาม สี่ ห้า ขึ้นหนึ่งถอยสอง สาม สี่ ห้า ถอยหนึ่งขึ้นสอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งนะคะ ที่เขาเรียกว่าจังหวะตะลุงใน basic นะคะ ทักษะในการเต้นจังหวะตะลุง basic ในการเต้นจังหวะตะลุงนะคะ รูปแบบที่หนึ่ง เราทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่เท้าซ้ายสำหรับการเต้นของผู้ชายนะคะ ผู้ชายจะเริ่มที่เท้าซ้าย จังหวะที่หนึ่งก้าวเท้าซ้ายหนึ่งถอยสอง สาม สี่ ห้า ถอยหนึ่งขึ้นสอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือการนับห้าครั้งนะคะ การเดินขึ้นข้างหน้าเป็นการเต้นรูปแบบของการเต้นของผู้ชายนะคะสำหรับผู้หญิงจังหวะที่เราที่ถอยนะคะ จังหวะถอยเป็นจังหวะเต้นของผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มของผู้หญิงนะคะ เราจะเริ่มที่เท้าขวานะคะ เท้าขวาถอยจังหวะที่หนึ่ง หนึ่งขึ้นสอง สาม สี่ ห้า ขึ้นหนึ่งถอยสอง สาม สี่ ห้า ค่ะ อันนี้คือรูปแบบที่หนึ่งนะคะ สำหรับรูปแบบที่สองนะคะ หรือลวดลายในการเต้นจังหวะตะลุงนะคะ หรือรูปแบบในการเต้น อันที่สองคือการหมุนนะคะ การหมุนเราจะเริ่มที่เท้าซ้ายนะคะ เดินขึ้นข้างหน้านะคะ เราจะนับห้าจังหวะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเราก้าวเท้าซ้ายขึ้น หนึ่ง นะคะ แล้วก็ถอยเท้าขวาสองนะคะ แล้วก็สาม สี่ ห้า นะคะ หลังจากนั้นเราหมุนตัวค่ะ หมุนตัวไปด้านหลังนะคะ ก้าวเท้า ซ้ายไปหนึ่ง หมุนสอง แล้วก็ถอยสาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือการหมุนนะคะ รูปแบบหรือลวดลายในการเต้นนะคะต่อจาก basic เมื่อกี้นะคะ ที่เราเต้น basic ไปแล้วก็ต่อด้วยการหมุนนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราจะเดินก้าวเท้าซ้ายขึ้นข้างหน้านะคะ นับหนึ่ง สอง สเต็ปเท้าสาม สี่ ห้า แล้วหมุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เราจะสเต็ปถอยหลังนะคะ เราทำแบบต่อเนื่องนะคะ อันนี้คือการหมุนนะคะ การเดินขึ้นข้างหน้า เวลาเราเดินขึ้นข้างหน้า เราจะใช้ในเรื่องของการหมุนนะคะ ก็คือเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หมุนตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นี่คือรูปแบบที่สองหรือลวดลายในการเต้น จังหวะตะลุงนะคะ ในเรื่องของรูปแบบที่สองคือการหมุนค่ะ ต่อไปรูปแบบการเต้นหรือลวดลายการเต้นแบบที่สามนะคะ ก็คือเราแยกเท้าไปด้านซ้าย ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็สเต็ปเท้านะคะ เราก็จะนับเหมือนเดิมก็คือนับห้าจังหวะนะคะ ตอนนี้เราจะไปทางด้านขวาก่อนนะคะ พอเราย่ำทางขวาซ้ายนะคะ แล้วก็สเต็ปไปทางขวานะคะ เราเรียกว่าการแยกเท้าไปด้านข้างนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ไปที่เท้าขวานะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซ้ายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขวาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ อันนี้คือรูปแบบลวดลายการเต้นแบบที่สามนะคะ ก็คือการการสไลด์ไปซ้ายไปขวานะคะ ก็นับเหมือนเดิมค่ะ ก็คือนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือรูปแบบในการเต้นแบบที่สาม หรือลวดลายการเต้นแบบที่สามนะคะ ต่อไปรูปแบบที่สี่นะคะ ก็คือการหมุนไปทางด้านข้างนะคะ หมุนไปทางซ้าย หมุนไปทางขวานะคะ เราจะเริ่มหมุนไปทางขวานะคะ เราจะเริ่มที่เท้าขวานะคะ ในจังหวะที่หนึ่งนะคะ ก็คือหมุนรอบตัวนะคะ แล้วก็หมุนไปแล้วก็หมุนกลับนะคะ เราจะเริ่มที่เท้าขวาจังหวะที่หนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ นี่คือหมุนไปทางขวา ต่อไปเราจะหมุนกลับไปทางซ้ายนะคะ เริ่มที่เท้าซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ อันนี้คือการหมุน หมุนสเต็ปไปทางด้านขวาแล้วก็หมุนกลับไปทางซ้ายนะคะ อีกรอบนึงนะคะ เริ่มนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หมุนกลับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ อันนี้คือรูปแบบในการเต้นหรือว่าลวดลายในการเต้นจังหวะตะลุงนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เบสิกนะคะ แล้วก็การหมุนนะคะ การหมุนขึ้นข้างหน้าแล้วก็หมุนถอยกลับไปด้านหลังนะคะ แล้วก็การสเต็ปเท้านะคะ ไปด้านข้าง ไปขวาไปซ้ายนะคะ รูปแบบที่สาม แล้วก็รูปแบบที่สี่นะคะ ก็คือการ หมุนไปทางขวาแล้วหมุนกลับมาทางซ้ายนะคะ อันนี้คือทักษะในการเต้นลีลาศในจังหวะตะลุง ทีนี้เรามาเอารูปแบบในการเต้นทั้งสี่รูปแบบมารวมกันนะคะ เป็นการเต้นแบบต่อเนื่องนะคะ สำหรับคลิปนี้ที่คุณครูนำมาเป็นในจังหวะตะลุงนี้นะคะ รูปแบบที่ครูจะเต้นรวมกันนี่คือรูปแบบของ ในของผู้หญิงเต้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มที่เท้าขวานะคะ ผู้หญิง ผู้หญิงจะถอยจังหวะที่หนึ่ง
ฉันชื่อแมงปอลูกสาวตาชออยู่นครชัยศรี
หนึ่ง สองสามสี่หนึ่งเดินหน้าเตรียมหมุนหนึ่ง
บ้านฉันไม่ร่ำไม่รวยเรื่องหมาเรื่องหวยเรื่องแชร์ก็ไม่มี
สองสามสี่สองหมุนหนึ่ง สอง สามสี่สามห้าห้าหนึ่ง
ฉันตื่นแต่ตอนไก่โฮแบกกระปุงลูกโตเก็บส้มโอทองดี
สองสามสี่สี่ หมุน หนึ่ง
มา
สอง
สิพี่
สาม สี่ ห้า หมุนกลับหนึ่ง
มาเที่ยวบ้านฉันสิพี่
สองสามสี่
มาเดินเที่ยวโชว์จะเลี้ยงส้มโอ
หก ค่ะนี่คือ การนำทั้งสี่รูปแบบหรือสี่ลวดลายในการเต้นนะคะ มารวมกันเป็นการเต้นแบบต่อเนื่องนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ ให้นักศึกษานะคะได้นำไปใช้ในการฝึกนะคะ ก่อนที่จะมาเรียนรู้กับคุณครูค่ะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ